มาครับวันนี้มาพบกับแอดมินไฟอีกเช่นเคยครับวันนี้จัดรถเข้ามาอีก สาม ลำนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับมีทั้งแบบแคปนะเป็นส่วนของมิซูนะครับแล้วก็ตัว แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นรถเก๋งนะครับตัว Vios คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะครับจัดทรงมาให้สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้นะครับขายอยู่เพียง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนไททันคันนี้นะครับเป็น จี แอล เอ็กซ์ นะครับ สองจุดห้า ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับคันนี้ขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่น นะแล้วก็ Vios คันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้เนาะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าทุกคันครับฟรีดาวน์ที่เต็นท์อาระยะยนตกิจนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับรถกระบะแถมวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับแอบกระซิบอีกนิดนึงว่าโปรโมชั่นแถมวัวนะครับสิ้นสุดเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้โปรโมชั่นคุ้มๆหน่อยนะครับก็ต้องรีบหน่อยแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะรถเก๋งผมแถมขับฟรีอีก สาม เดือนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคอมเมนต์เก้าใต้คลิปนี้หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า และเราเจอกันครับ